เด็กซ่าเลสเตอร์ขอเสนอสรุปข่าวเลสเตอร์ประจำวันเริ่มต้นกันที่ วิเคราะห์ สอง แผนการเล่นทัพจิ้งจอกสยามยุคสตีฟ คูเปอร์ แผนการเล่นที่ หนึ่ง ระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง สตีฟ คูเปอร์ใช้แผนการเล่นนี้พานอตติงแฮมฟอเรสต์เลื่อนชั้นขึ้นสู่ Premier League เขาใช้ระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง หรือแบบที่คล้ายกัน ทั้งในแชมเปี้ยนชิพและช่วงแรกของการกลับมาเล่นใน Premier League ระบบการเล่นนี้เน้นไปที่การโจมตี โดยมีวิงแบ็กที่วิ่งขึ้นลงริมเส้นและพัฒนาเกมรุกได้มาก และในช่วงทีมต้องเล่นเกมรับระบบหลัง สาม จะเปลี่ยนเป็นกองหลัง ห้า คนได้ทันที ถ้าคูเปอร์ต้องการใช้แผนการเล่นนี้กับเลสเตอร์ซิตี้ก็มีนักเตะที่สามารถทำให้ระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ทำงานได้ดีเริ่มจากมีนักเตะเซนเตอร์แบ็กมากมายที่สามารถเล่นหลัง สาม คนแต่ละคนมีความสามารถในการครองบอลหรือช่วยเติมเกมรุกได้เช่นกัน ยานิกเวสเตอร์การ์ดและคอนอร์โคดี้เป็นตัวเลือกสำหรับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กขณะที่วอลฟาสสามารถเล่นเซนเตอร์แบ็กทางซ้ายและแฮร์รี่ซุตทาอาจถูกดึงกลับมาเล่นทางขวาอีกคนคือเบนเนลสันก็เป็นตัวเลือกอีกคน ในตำแหน่งวิงแบ็กเจมส์จัสตินซึ่งมีสัญชาตญาณการโจมตีที่ถูกจำกัดในยุคของมาเรสกาจะเหมาะกับการเล่นทางด้านขวา ขณะที่วิกเตอร์คริสเตียนเซนที่กลับมาจากการยืมตัวที่โบโลญญาสามารถทำหน้าที่เดียวกันทางด้านซ้ายสำหรับคู่กองกลางที่เน้นเกมรุกเป็นส่วนใหญ่ได้แฮร์รี่วิงและริคาโดเปเรราให้เลือกใช้งาน เคียแนนดิวเบอรี่ฮอนจะลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกเหมือนมอร์แกนกิฟไว้ซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญในการทำให้ระบบนี้ส่วนตำแหน่งกองหน้าเลสเตอร์มี สาม นักเตะให้เลือกใช้อาทิเจมี่วาร์ดี้แพ็ตสัน ดาก้าและทอมแคนนอนซึ่งคูเปอร์อาจจะเลือกสเตฟี่มาวิดีดีอดีตดาวยิงจากมงเปลเย่จับคู่กับวาร์ดี้ในตำแหน่งกองหน้าคู่ ระบบนี้จะไม่ใช้กองหน้าตัวริมเส้นดังนั้นอับดุลฟาตาวูจะโดนตัดทิ้งในแผนการเล่นนี้เมื่อเขาตัดสินใจเซ็นสัญญากับทัพจิ้งจอกสยามจากผลงานอันเยี่ยมของเขาเมื่อฤดูกาลที่แล้วอาจทำให้เขาสามารถลงเล่นเป็นวิงแบ็กในเกมที่เลสเตอร์เปิดเกมบุกเต็มกำลังก็เป็นได้ และแผนการเล่นที่ สอง ระบบ สี่ สาม สาม เมื่อคูเปอร์ลองใช้ระบบกองหลัง สี่ คนในยุคที่คุมทีม Nottingham Forest มักจะเป็นระบบ สี่ สาม สาม ซึ่งดูคล้ายกับระบบที่เลสเตอร์ซิตี้ใช้ภายใต้การคุมทีมของมาเรสกาในการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนชิพแต่มีความแตกต่างสำคัญบางประการ โดยทั่วไปคูเปอร์จะเลือกใช้กองกลาง สาม คนที่เล่นเน้นการครองบอลและการป้องกันดิวเบอรี่ฮอนเป็นนักเตะที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแดนกลางสามารถทางออกไปเล่นด้านข้างได้และเก่งในเรื่องการหาที่ว่างเพื่อคอยรับบอลจากเพื่อนร่วมทีมนอกจากนี้ยังสามารถพาบอลตะลุยไปข้างหน้าได้ดีอีกทั้งยังผ่านบอลได้หลากหลายและแม่นยำทั้งบอลสั้นบอลยาวแต่หากต้องการผู้เล่นที่มีความแข็งแกร่งมากกว่าเช่นบูบาการีซูมาเร่ที่กลับมาก็สามารถเลือกใช้ได้ส่วนวินเฟรดเอ็นดีดีหากเขาเซ็นสัญญาใหม่จะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมขณะที่ นาฮัมซาชาวดูรีที่เคยลงเล่นตำแหน่งฟูลแบ็กในยุคของมาเรสกาก็สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งและความขยันในตำแหน่งนี้ได้เช่นกัน ส่วนสามประสานแดนหน้ามักจะเล่นในตำแหน่งแคบโดยกิฟไว้มักถูกใช้เป็นปีกซ้ายแต่จะเข้ามาด้านในเป็นประจำทางการกลับกันที่เลสเตอร์ภายใต้การคุมทีมของมาเรสกาปีกทั้งสองจะถูกสั่งให้ยืนชิดเส้นข้างสนามและกระจายแนวรับของฝ่ายตรงข้ามเพื่อสร้างพื้นที่ให้กองกลางสองคนลุ้นทำประตู หากการมาของฟาตาวูยังไม่ยืนยัน มาวิดิดีและเคซี่แม็กเอเทียจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด ในการเล่นร่วมกับวาร์ดี้ในแดนหน้าส่วนดิวเบอรี่ฮอนก็สามารถดันขึ้นไปเติมเกมรุกด้านในได้ด้วย ข่าวต่อมาเลสเตอร์ประกาศอุ่นเครื่องลองเกมพรีซีซั่น เลสเตอร์ซิตี้เตรียมบุกไปเยือนลองทีมจากศึกลีกเอิงฝรั่งเศส เพื่อลงเล่นเกมอุ่นเครื่องวันเสาร์ที่ สิบ สิงหาคมนี้ ลูกทีมของสตีฟ คูเปอร์เตรียมบุกไปเยือนถิ่นสตาร์ดโบลาเดลเลลี่รังเหย้าของสโมสร ลองจากศึกลีกเอิงฝรั่งเศส ในเกมอุ่นเครื่องวันเสาร์ที่ สิบ สิงหาคมนี้ ลองจบอันดับที่ เจ็ด ในลีกเอิงฤดูกาลล่าสุด ได้เข้าร่วมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ หลังจากจบอันดับที่ สอง ในลีกตาม หลังปารีสแซงต์แชร์กแมงในปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เกมนี้จะเป็นการอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายก่อนจะเข้าสู่ศึก Premier League นัดแรกของฤดูกาลกับท็อตแนมฮอสเปอร์ และนี่คือโปรแกรมที่ยืนยันแล้ว อาเซ่ลองพบเลสเตอร์ซิตี้วันเสาร์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามสตาร์ดโบลาเดลเลลี่คิกออฟเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ข่าวต่อมา สี่ ปีจากกาหน้าสู่อังกฤษจากค้าแข้งให้ทีมในลีกบ้านเกิด ตั้งแต่อายุ สิบหก ปีสู่แข้งที่มีส่วนพาเลสเตอร์ซิตี้กลับ Premier League ในวัย ยี่สิบ ว้าวตั้งแต่นัดแรกที่ได้เห็นจับบอลแรกเนียนกริบเปิดบอลน้ำหนักแปเวอร์ กองหลังเข้าคนเดียว มีท้าวิ่งแข่งสักไม่ต้องเยอะยึกยักกระชากไฮสปีดต้นโคตรดี เกมรุกไม่ขาดเกมรับไม่ลาขึ้นสุดลงสุด เกมรับเสียบหมด ไม่สนลูกใครกับเกมรุก สามสิบสอง ครั้งที่พยายามจ่ายให้เพื่อนยิงได้มา สิบสาม แอสซิสต์และการเลี้ยงตัดเข้าไปยิงโค้งๆที่เป็นประตูในหลายๆ ครั้งในฤดูกาลที่ผ่านมา ยอมรับว่าหลงรักฝีตีนไอเด็กคนนี้เข้าอย่างจัง เด็กที่เพิ่งติดทีมชาติไปบอลโลกมาหมาดๆ โดยที่ยังไม่ใช่ตัวหลักของทีมการต่อยอดกับทีมชาติ ในรายการเมเจอร์ มันเป็นอะไรที่ควรทำเอามากแต่เขาขอถอนตัวจากทีมชาติกาหน้า ในรายการชิงแชมป์ทวีปแอฟริกาเพื่อขออยู่พิสูจน์ตัวเอง เพื่อให้ได้สัญญาถาวรกับเลสเตอร์ แต่โชคร้ายดันเกิดเหตุการช็อตฟิลโดนแดงในนัดโคเวนซีกับจังหวะเสียบที่ไม่ควรเสียบพักสามนัดทำเอาแฟนบอลเซ็งไปตามๆกันแต่ก็บ่นได้ไม่เยอะ โดยที่น้อนวูออกมาขอโทษขอโพยภายหลังว่า ทุกอย่างที่ผมทำไปก็เพื่ออยากให้ทีมชนะผมจะพยายามเรียนรู้และโตขึ้นกว่านี้ ผมจะพาทีมเลื่อนชั้นให้ได้ วันนี้คำมั่นในวันนั้นของฟาตาวูวัย ยี่สิบ ปีเป็นจริงแล้วน้อนบูบอกว่า เขาดีใจอย่างบอกไม่ถูกมันพิเศษ มันมหัศจรรย์สำหรับการค้าแข้งของเขาเอามากๆ เขาชอบ และพยายามที่จะทำให้แฟนบอลมีความสุข เขาสนุกกับผลลัพธ์ของทีมเขาเต้นเขาพยายามเต้นให้สนุกเพื่อสร้างความสนุกไปกับแฟนบอลที่คอยสนับสนุนเขาและทีม ข่าวต่อมาสเปอร์สนใจเซ็นกูโต้เสริมทัพ ท็อตแนมฮอสเปอร์สนใจเซ็นสัญญากับวิงแบ็กหัวสีชมพูยานกูโต้ที่ทำผลงานเด่นกับจิโรนาในฤดูกาลที่แล้ว ดิริโออัสรายงานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าท็อตแนมฮอสเปอร์สนใจเซ็นสัญญากับยานกูโต้วิงแบ็กขวาวัย ยี่สิบสอง ปีเพื่อดึงมาแข่งขันแย่งตำแหน่งการเปโดรอันโตนิโอปอโรในช่วงซัมเมอร์นี้ กูโต้สร้างความประทับใจระหว่างการย้ายมาเล่นกับจิโรนาด้วยสัญญายืมตัว โดยทำสองประตูกับ สิบ แอสซิสต์จากการลงเล่นทุกรายการ สามสิบเก้า เกมในฤดูกาลที่ผ่านมา ปัจจุบันกูโต้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติบราซิลชุดทำศึกโกปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ และจะหวนคืนสังกัดแม่แมนซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่นักเตะไม่อยู่ในแผนงานของเป๊ปกวาร์ดิโอลาและทีมเรือใบเตรียมปล่อยแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีออกจากสโมสรอีกครั้ง ตามรายงานระบุว่าท็อตแนมฮอสเปอร์สนใจเซ็นสัญญากับกูโต้ เนื่องจากแอนพอสเตโคกลูต้องการดึงผู้เล่นวัย ยี่สิบสอง ปี ไปแข่งขันแย่งตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งขวากับเปโดรปอโรหลังทีมไก่เดือยทองเตรียมปล่อยเอเมซอนโรยานย้ายออกจากเล้าในช่วงหน้าร้อนนี้ ข่าวสุดท้าย วิลล่าเร่งทำงานยกเลิกสัญญาคูตินโญ แอสตันวิลล่ากำลังทำงานร่วมกับฟิลิปเป้คูตินโญเพื่อยกเลิกสัญญาของเขาที่เหลืออยู่อีกสองปี ฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่าคูตินโญจะออกจากถิ่นวิลล่าภาคแบบไร้ค่าตัว ในขณะที่เขาต้องการย้ายไปอยู่กับทีมใหม่ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า มีการเปิดเผยตั้งแต่เดือนก่อนว่าไม่มีหนทางที่จะกลับมายังวิลล่าของดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีหลังใช้เวลาในฤดูกาลที่ผ่านมาแบบยืมตัวกับอันดูฮาอินในลีกกาตาร์ กองกลางตัวรุกรายนี้ไม่ได้อยู่ในแผนของอูไนเอเมรีสำหรับฤดูกาลหน้า และการเจรจาเกี่ยวกับการยุติสัญญาก็ยังดำเนินต่อไปในซัมเมอร์นี้ แม้ว่าข้อตกลงของเขาจะมีจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เชื่อกันว่าเขาเป็นหนึ่งในคนที่รับรายได้สูงที่สุดของสโมสร คาดว่าคูตินโญ่จะกลับไปค้าแข้งในลีกบ้านเกิดหากเขาสามารถยกเลิกสัญญากับวิลล่าได้ คูตินโญ่ถูกมองว่าเป็นการเซ็นสัญญาครั้งใหญ่ เมื่อสตีเวนเจอราร์ดยืมตัวเขามาจากบาร์เซโลนาในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากที่เขาย้ายมาด้วยสัญญาถาวรในราคา สิบเจ็ด ล้านปอนด์ ช่วงซัมเมอร์นั้นเจอราร์ดก็ถูกไล่ออกเพียงไม่กี่เดือนถัดมาและเอเมรี่ก็เข้ามาแทนที่ คูตินโญ่กลายเป็นส่วนเกินในการคุมทีมของกุนซือชาวสเปนและหลังจากทำไป หก ประตูและ สาม แอสซิสต์จากการลงสนาม สี่สิบสาม นัดให้วิลล่าเขาก็ถูกปล่อยยืมไปอันดูฮาอิน ดาวเตะรายนี้ทำไป เจ็ด ประตูและ สาม แอสซิสต์จาก ยี่สิบสอง นัดที่ลงเล่นในกาตาร์แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เอเมรี่มอบโอกาสให้เขาอีกครั้งในทีมวิลล่าภาคและขณะนี้การเจรจาเพื่อยกเลิกสัญญากำลังดำเนินอยู่ นี่ตือสรุปข่าวเลสเตอร์ประจำวันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ